สวัสดีครับ ผมชื่อนายพิภัทร์พงศ์ เดชนามครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ บทที่ 2 คุณสมบัติทางโลหะวิทยาของวัสดุวิศวกรรมครับ ในวิชาการออกแบบเครื่องจักรกลครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องเหล็กหล่อนะครับ เหล็กหล่อที่ใช้งานทั่วไปมีคาร์บอนผสมอยู่ระหว่าง 2.5 ถึง 4% เป็นที่ทราบกันว่าเมื่อมีคาร์บอนผสมอยู่มาก เหล็กจะเปราะและมีความเหนียวน้อยลง นะครับ เหล็กหล่อเดิมแบ่งออกเป็น 4 ชนิด คือเหล็กหล่อสีขาว เหล็กหล่อเหนียว เหล็กหล่อสีเทา และเหล็กหล่อเหนียวพิเศษครับ นอกจากนั้นยังมีอีก 2 แบบคือเหล็กหล่อเย็นและเหล็กหล่อผสมครับ 1. เหล็กหล่อสีขาว เป็นเหล็กหล่อที่มีเนื้อละเอียดสีขาว เพราะไม่มีแกรไฟต์ คาร์บอนที่มีอยู่ในเนื้อเหล็กทั้งหมดจะรวมกับเหล็กในรูปของซีเมนไทต์ ซึ่งมี ความต้านแรงสูงและแข็งมาก แต่เปราะ ง่าย ครับ 2. เหล็กหล่อเหนียว เป็นเหล็กหล่อสีขาวที่ผ่าน กรรมวิธีทางความร้อนมาแล้ว เมื่อนำเอาเหล็กหล่อสีขาวไปเผาในอุณหภูมิประมาณ 880 องศาเซลเซียส ทิ้งไว้ในช่วงเวลาหนึ่ง แล้วปล่อยให้เย็นลงอย่างช้าๆ คล้ายๆกับการทำเทมเปอริง เหล็กหล่อเหนียวนิยมใช้กันอย่างกว้างขวางในอุตสาหกรรมรถยนต์ น้ำมัน การเกษตร และรถไฟ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ใช้ทำห้องเฟือง จานเบรกรถยนต์ ชิ้นส่วนรถไถ เป็นต้นนะครับ เหล็กหล่อเหนียวที่นิยมใช้กันมากคือ ASTM A47-52 ชั้นคุณภาพ 32510 และ A47-52 ชั้นคุณภาพ 35018 คุณสมบัติทางกลของวัสดุทั้งสองนี้ดูได้จากตารางที่ข1ในภาคผนวกของหนังสือการออกแบบเครื่องจักรกลครับ 3. เหล็กหล่อสีเทา เป็นเหล็กหล่อที่ใช้งานกันมากที่สุดในกระบวนการ เหล็กหล่อทั้งหมด ดังนั้นจึงมักเรียกเหล็กหล่อสีเทาว่า เหล็กหล่อสีเทามีคาร์บอนผสมอยู่ระหว่าง 2.5 ถึง 4% และมัก จะมี ซิลิคอนผสมอยู่มากกว่า 2% คาร์บอนจะรวมตัวเป็นสารประกอบกับเหล็กเรียกว่าซีเมนไทต์บางส่วน และส่วนที่เหลือจะอยู่ในรูปคาร์บอนบริสุทธิ์หรือเรียกว่าแกรไฟต์ เหล็กหล่อสีเทามักนำมาใช้ทำฐานของเครื่องจักรกล และทำโครงสร้างที่ต้องการความต้านทานแรงกดสูง หรือมีการสั่นสะเทือนมาก เช่นการทำเพลาข้อเหวี่ยงของเครื่องยนต์ เนื่องจากหล่อได้ง่ายและทนต่อการสึกหรอได้ดี จึงนิยมมาใช้ในการผลิตเสื้อสูบ จานเบรก รางแท่นใส เฟือง และห้องเฟืองเป็นต้นครับ 4. เหล็กหล่อเหนียวพิเศษ เป็นเหล็กหล่อที่มีแกรไฟต์เป็นรูปทรงกลมแทรกอยู่ในเนื้อเหล็ก ซึ่งเกิดจากการผสมแมกนีเซียมและซีเรียม ลงในเหล็กหล่อสีเทาขณะหลอมละลายก่อนเทลงแบบหล่อ ข้อแตกต่างจากเหล็กหล่อเหนียว ก็คือเหล็กหล่อเหนียวพิเศษจะเกิดแกรไฟต์รูปทรงกลมขณะแข็งตัว และไม่ต้องการทำเทมเปอริงครับ มักใช้ในการขึ้นรูปเป็นเพลาข้อเหวี่ยง ลูกสูบ ฝาสูบ ลูกกลิ้ง ล้อสายพาน แบบขึ้นรูปเป็นต้นนะครับ เหล็กหล่อเย็น เป็นเหล็กหล่อที่มีผิวนอกเป็นเหล็กหล่อสีขาว ที่มีซีเมนไทต์เป็นหลัก ดังนั้นจึงมีความแข็งมาก แต่ผิวในจะมีเนื้อเป็นเหล็กหล่อสีเทานะครับ มักใช้ในการทำแบบตอกชิ้นส่วนสำหรับการบดล้อรถไฟเป็นต้นครับ เหล็กหล่อผสม เป็นเหล็กหล่อที่ผสมโลหะผสมต่างๆ ทำให้คุณสมบัติทางกลดีขึ้น ทนความร้อนดีขึ้น ทนต่อการกัดกร่อนและการสึกกร่อนดีขึ้น และทำให้หล่อได้ง่ายขึ้น และตัดกลึงได้ง่ายขึ้น โลหะผสมทั่วไปที่ใช้ได้แก่นิกเกิล ทองแดง โครเมียม โมลิบดีนัม และวานาเดียม ข้อดีของเหล็กหล่อนะครับ มีความต้านทานแรงได้สูง ข้อเสียคือมีความเปราะแตกได้ง่ายนะครับ ขอจบการนำเสนอครับ ขอบคุณครับ